สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางทองปานบุษริน อยู่บ้านเลขที่ 214 หมู่ที่ 3 ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ผลิตภัณฑ์ที่นำเสนอ คือผ้าด้ายมัดหมี่ กลุ่มทอผ้าด้ายกาบบัวโนนสว่าง ความเป็นมาของการทอผ้าคือทอมาแต่บรรพบุรุษแต่พ่อแต่แม่พาทอค่ะก็ปรับปรุงลายตามยุคตามสมัย ตามสีที่ตลาดต้องการค่ะ ทอได้ประมาณ10 ปีนี่ซิ่นด้ายมัดหมี่นี่ ก็ด้ายพวกด้ายผ้า ผ้าแพรผ้าดอกกาบบัวนั้นทอ แต่โดนแล้วค่ะ เพิ่นสิสั่งพวกครูพวกโรงเรียนเพิ่นสิสั่งไปตัดเป็นทีมค่ะ ของผ้าด้าย กาบบัวนะคะมื้อหนึ่งสิทอได้อยู่เม็ดหนึ่งผืนหนึ่งนี่ประมาณ2 เม็ด ก็ทอ2 มื้อ ชิ้นละ400เม็ดละ200ค่ะ ใครสนใจผ้าด้ายมัดหมี่ผ้าลายดอกบัวขาวเชิญชวนมาแวะมาชมเด้อค่ะ อยู่บ้านโนนสว่างบ้านเลขที่214หมู่ที่3ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เบอร์โทร 0934380414